เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพ่อไปซื้อรองเท้าบูทคู่ใหม่นะครับ เพราะว่า คู่เก่าพ่อเนี่ยรู้สึกว่าพ่อใส่มานานเกินไปแล้ว แล้วก็สภาพลองดูเดี๋ยวครับใกล้ๆ <laughs> หนังแตกแล้วก็ สีเริ่มเพี้ยนแล้วครับ อืมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีทริปต่อไปนะที่จะพาพ่อไปขี่รถเล่นแต่ว่า ถ้ารองเท้าสภาพนี้ผมกลัวจะไปขาดกลางทางแล้วก็น่าจะแย่นะครับ น่าจะไม่มีเปลี่ยน เดี๋ยวเราก็จะขับไปซื้อกันตอนนี้เลยนะครับ รถที่พ่อขี่วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ Harley forty eight ส่วนผมก็จะเป็น ซี แอล ห้าร้อย คู่ใจคันนี้ ขับกันไปสองคนเหมือนเดิม ร้านที่จะไปก็เป็นร้านพี่ชายผมเองนะครับ ขายรองเท้าบูทอยู่ก็ไม่ไกลมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน work boots แล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านพี่ชายของผมเอง ก็จะเป็นพวก รองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็พวก Red Wing อะไรต่างๆนะครับ ก็ที่เราจะ พาพ่อมาซื้อในวันนี้นะครับ นี้พี่ชายผมเป็นเจ้าของร้านครับพี่ทีม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้พ่อดูไว้ยังว่าสนใจคู่ไหนบ้างประมาณ
ก็น่าจะเป็นหัวเหล็กอ่ะ
หัวเหล็ก
หัวเหล็ก
อืม
พ่อใส่เบอร์สี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ประมาณนะประมาณ
อืมลองดูก่อนไหมเผื่อจะชอบคู่ไหนดูอะไรยังไงแต่ถ้าจะให้ดูเดี๋ยวจะหยิบคู่นี้ให้ดู ถ้าแนะนำถ้าแนะนำ
อืม
ของพ่อนี่ต้องทรงนี้ นี่
อืม ได้อยู่
พ่อลองใส่ดูแล้ว อันนี้เป็น วินเทจ work boot ผลิตหนึ่งเก้าหกศูนย์
อืม
ใช้ในงานพวกงานเหมืองแร่ จะมีพวกแบบ อ่าไนลอนผสมกับพื้น
อืม
ทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใส่ขี่มอไซค์ดีนะเพราะว่ามัน safe เท้าด้วย
อืมอืม นั่นแหละ
อ๋อที่พ่อเลือกเป็นหัวเหล็กเพราะว่ามันก็ช่วยเรา
อืม
save
ใช่
อืม
ปลายเท้าไปอีก
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าพื้นกันลื่นพวกนั้นดีอย่างหนึ่งสมมติเวลาเราเข้าปั๊มอะ เวลาเราเข้าปั๊มเรา
อืม
อืมใช่
พื้นมันชอบลื่นใช่ไหม
อ่า
อ่าเวลาเราค้ำรถค้ำอะไรใช่ทรายบ้างอะไรอะพวกนั้นมันช่วยได้
ทรายมั่งอะไรมั่งอืม
อ๋อไอไอที่มันเป็น
บ้าง ไอ้พวกนี้เป็นใช่ไนลอนได้ไนลอน
ลายๆอย่างนี้นี่คือ อ๋อ
ใช่
เออพอพื้นมันหนึบกว่ามันก็ดีนะเพราะบางทีพอค่อมเราผิดจังหวะมันลื่น
ใช่
ที่ล้มแปะเนี่ยเพราะว่ารองเท้าลื่นมาหลายรอบแล้วนะ
อืม ใช่ใช่ขี่รถไกลๆแล้วขามันอ่อน
นี่ <laughs> เนี่ยเผื่อแป๊บเดียว พอเรา จัดคู่ใหม่ก่อนเลย
ลองใส่ลองใส่ดู
<laughs> น่าจะใส่พ่อแหละมั้งใช่ไหมดูจากสายตาละ
ไป ครับผม
อืม
อืม
อืม พอดีพอดี
พอดีเลย
อืม
เออดูสวยเลย
อืม
อืม
ได้
เพราะคู่เก่าพ่อก็เก่าเกินไปละเดี๋ยวไปออกทริปไป
อืมอืม โอ้ยเปื่อยแล้ว
ขาดก็เรียบร้อยเลยนะ
เปิดแล้ว คู่เก่านั้นก็ปีลึกเหมือนกันนะ
อืมปีลึก
อ่า
อืม
นั่นแหละพ่อถอดมาสองข้างเลย
อืม
แล้วสีนี้คือพอเอ่อพ่อชอบเลยใช่ไหม
ชอบชอบ
ชอบก็ต้องยอม
อืม น่าได้เสียตังค์แล้วแหละ
อืม
อ่า
อืม
อืม
สองแนวสองแนว
โอ้โห
พอดี
พอดี
อืม
ทรงสวยนะ
อืม
สวยดิ
ดูดิ
เท่รองเท้าพวกนี้ดีอย่างมันแบบ มันไม่มีผลิตแล้วด้วย
อืม
ใช่พวกนี้เป็นปีเก่า
คู่นี้ปีเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
ใช่ แต่ว่าสภาพดีมาก
อืม แล้วอย่างรองเท้าที่สาย biker เขาจะชอบใส่กันครับจะเป็นประมาณไหน
สาย biker สาย biker จะมีทรงที่เป็นอย่างนั้นครับ engineer มีเข็มขัดรัด
อ๋อ
ใช่ใช่ทรงประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าแบบว่าที่นิยมเลยก็จะเป็นพวกนี้นี่นี่ทรงเข็มขัดที่บอกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นของ
อ๋อ
Red Wing แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีกระเป๋าใส่เหรียญข้างหนึ่งแล้วก็ที่เหน็บมีด
อ๋อไอตัวนี้คือเป็นที่เหน็บมีด
ใช่ ใช่ใส่มีดได้เป็นกระเป๋าเหน็บมีด
อืม
ใช่
เออแต่ก็พอเวลาขากางเกงเราปิดมันก็เนียนพอดีตรงนี้
ทรง ใช่ใช่อย่างคู่เนี้ยคู่นี้ก็คือ นิตยสาร Easy Rider เป็นคนผลิตขาย
อืม อ๋อ
ใช่ เนี่ยเขาก็จะปั๊ม Easy Rider มาเลยอันนี้คู่นี้ก็ยุคประมาณแปดสิบ หนึ่งเก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
ใช่ พื้นพวกนี้ก็เป็นพื้น เนี่ย ก็ผสมไนลอนเหมือนกันแต่ว่าจะไม่แน่นเท่าเหมือนคู่ที่พ่อเอาไป
อ่า
ใช่ใช่ พวกนี้ก็กันลื่นเหมือนกัน ทรงพวกนี้ใส่ดีได้ได้รับความนิยมสูง
อืม
<laughs> ใช่
เพราะส่วนใหญ่ biker เขาจะเท่าที่เห็นเห็นก็จะมีตัวเข็มขัดรัดกันทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่มันง่ายสมมุติเวลาเราขี่ใช่ไหมเวลาเราขี่อ่ะหนึ่งเลยปัญหาถ้าเชือก มันอาจจะหลุดได้ แต่อันนี้มันก็ไม่หลุดนึกออกไหมถ้าเชือกมันหลุดมันก็ลำบากอีกถ้าใส่อย่างเงี้ยง่ายแล้วก็พวกเนี้ย
อ่า ใช่ใช่
มันก็ save ข้อเราด้วย ใช่เวลาเราใส่
อืม อ๋
เนี่ยใช่สองสองแปดก็คือแตกต่างกันที่มีกระเป๋าก็ไม่มีกระเป๋า
อ
ใส่มีด
อืม
แค่นั้นเลยรุ่นเนี้ยยังเจอบ้าง
เออทรงมันเหมือนกันเลยนะ
ใช่เหมือนกันหนังวัสดุเดียวกันพื้นเดียวกัน
อืม
ใช่ เหมือนกันทุกอย่าง มีแค่เนี่ยแหละที่ที่ต่างที่บอกนั่นแหละมีกระเป๋าใส่เหรียญกับไม่มี
นี่นะฝั่งหนึ่งจะเป็นใส่เหรียญฝั่งหนึ่งจะเป็นเอาไว้ใส่มีดแล้วพอขานเกงเรามันปิดพอนี้ดีก็เหมือนเราพกพกซ่อนนะพกมีดซ่อน
ใช่ รุ่นเนี้ยได้ได้รับความนิยมสูงในบ้านเราอยู่เหมือนกันแต่จริงๆอ่ะต่างประเทศเขาก็เล่นนะญี่ปุ่นก็นิยม
อืม
ใช่ไอ้พวกนี้ก็เป็นปีเก้าสิบเหมือนกันข้อมันจะเล็กหน่อยมันจะไม่เหมือนแบบรุ่นใหม่รุ่นใหม่ข้อมันจะใหญ่ตรงนั้นช่วงใส่ตรงนี้มันจะใหญ่หน่อย
อืม
ใช่
แล้วอย่างไอ้คู่นี้ทำไมมันดูเหมือนดูเล็กๆไหมครับหรือว่าไง
อันนี้รองเท้าเด็กหายากหายากเหมือนกันผมก็เพิ่งเคยได้มาเป็นรองเท้าเด็กของฮาร์เลย์
อ๋อ
อันนี้ก็ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เหมือนกัน
โอ้โหรองเท้าเด็กฮาร์เลย์ปีแปดศูนย์
ใช่ใช่ ใช่ทรง Engineer ของเด็กนี่ผมไม่ไม่เห็นนะส่วนใหญ่จะเจอพวกเป็นบูทคาวบอยเป็นอะไรพวกนี้ ครับใช่ใช่
อืม
แต่ Engineer ใส่ดีนะผม ผมว่าแบบว่าถ้าเป็นสาย biker แนะนำเพราะว่าหนึ่งเลยเหมือนที่บอก มันสวมใส่ง่ายถอดง่ายแล้วก็ save ข้อ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นหัวเหล็กด้วย เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยอย่างน้อยเท้าไม่ <laughs> เท้าไม่แหว่ง
แล้วตอนนี้พ่อกำลังไปสนใจอะไรอยู่
อืมมันสวยคู่นี้สวย
อันนั้นอันนั้นบูธฮาร์เลย์หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม อืมสวยคู่นี้ก็สวย
ใช่เป็น Engineer เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวลองดูสิ
เดี๋ยวก็เอาแก้วมาก็ได้
อืม
<laughs> เราคู่ที่สอง
อืม แต่เอาเอาเอาคู่นี้ได้คู่นี้แค่ลอง
โอ้โห อ๋อเฮ้ยสีเหมือนของพูเลยนะ คล้าย
อืม มันก็สวยแต่ มันจะหลวมไปนิดนึง
รวมไว้หน่อยนะ
ๆอืม
อืม
เพราะว่าคู่นี้เหมือนจะใหญ่กว่าคู่ที่พ่อลอง
อืม อืมแต่สวย
ของของที่ร้านส่วนใหญ่จะเน้นไปทางพวกอ่าวินเทจอเมริกา ใช่ใช่ครับจะแบบจะเป็นทรงสำหรับพวก biker หรือว่าพวกทำงาน กลางแจ้งอะไรประมาณนี้เป็นเป็นกึ่งเท้า safety ประมาณนั้นครับ
อ่า เพราะนี่ก็ถ้าพูดถึงว่าตอนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย มันก็เยอะแล้วนะแต่ผมบอกเลยว่าที่ยังไม่ได้เอามาขึ้นชั้นก็ยังมีอีกเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
มีมีมีครับ มีของผมเข้ามาเรื่อย
ก็คือถ้าชอบเนี่ยสนใจ ไซส์ไหนสีไหนก็จริงๆจะทักหาผมหรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจร้านเนี่ยก็สามารถทักโดยตรงได้เลยครับ
ๆใช่
สั่งได้มีหน้าร้านอยู่ในกรุงเทพก็มาได้ง่ายครับหรือว่าจะเป็นส่งปกติส่งได้ทั่วโลก
ใช่
เพราะว่าก็
มารับที่ร้านมาลองที่ร้านได้
เขียนส่งไปต่างประเทศบ่อยอยู่
ใช่ <laughs> ก็มีบ้าง
หรือฝรั่งบินมาซื้อเลยก็มี
ฝรั่งเขาใส่บูทมันเป็นเรื่องปกติอะ
<laughs> อืม
แบบ ใช่แต่อย่างคนไทยบางทีเขามองว่าแบบว่าเออมัน
มาดูเป็นทางการไหมอ่า
มันมันดูทางการแต่ถ้าถ้าใช้เพื่อการขับขี่อะมันก็ safe เรา
อืม เพราะเห็นฝรั่งเขาใส่ขาสามส่วนขาสั้นเขาก็ใส่บูทกันนะทั่วปกติเลย
ใช่ พวก engineer พวกนั้นที่บอกก็คือใส่ใส่กางเกงขาสั้นก็เยอะ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นฝรั่งนะเขาก็เต็มที่อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ ไอเชือกพวกนี้ก็ขายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เชือกพวกนี้นี่คือผม อ่าพีมาจากอเมริกาเลยใช่บ้านเราไม่มีขาย
อืม อ๋อ
ใช่ใช่ครับก็เอามาไว้เผื่อบางทีลูกค้าอยากได้เชือกเปลี่ยนอยากได้เปลี่ยนสีอยากได้ความยาวอะไรอย่างนี้
ใครหาเชือกอยู่ก็
นี่นี่นี่จะเอาคู่นี้ให้ดู นี่สาย biker
อืม
biker ตรงปีเลยอันนี้
อันนี้มันมีความพิเศษตรงไหนบ้าง
นี่พ่อ รองเท้าตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกเป็นทรง engineer boot เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นพวกปีเก่าๆ อย่าง สามสิบ สี่สิบ ขึ้นมาจนถึงช่วงประมาณต้นยุค ห้าสิบน่ะ มันจะเป็น flat toe ก็คือเป็นหัวที่ไม่ไม่ได้เป็นหัวเล็ก
อืม
ใช่ จะเป็นหัวแบน แต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะมีลายที่เขาขึ้นหุ่นมาเห็นไหม
อ๋อเนี่ย
สันสันกลางสันกลางเนี่ย
อ่าเป็นสันอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ <coughs> มาอย่างนี้เลย แต่อันนี้ก็คือเป็นผลิตจากหนังม้า
อ๋อ
ใช่ผลิตหนังม้าพวกนี้จะมีแบบกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์มาก
คือส่วนใหญ่รองเท้าหนังม้ามันจะหาได้ยากกว่าใช่ไหม
อืมถามว่ายากกว่าไหมก็ก็มีบ้างแต่ถ้าเป็นพวกปีเก่าๆลึกๆอ่ะเขาจะใช้หนังม้าผลิตกันใช่แต่ก็แล้วแต่ว่าเขาเอามาใช้กับแบบอ่ารองเท้ารองเท้าใช้ทำอะไรหรือว่าอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ่า
ใช่ใช่
นี่พ่อคู่นี้เลย
อืม
อืม
ต้องมีลูกใหม่สักคนนะ
<laughs> พอแล้วก็
<laughs> พอก่อนอยากเป็นน้องคนสุดท้องตลอดไปอ่ะ
เออใช่
เนี่ยอันนี้ flat toe เนี่ยจะเหมือนกับในรูปนี้เห็นไหมเห็นไหมรองเท้าที่คนขี่นี่ใส่เห็นไหม
อ่
อืม
อ่าเขาเรียก
า
flat toe ใช่หัวจะฟีบๆแต่ทรงจะสวย
อืมความรู้สึกว่าทรงมันก็มันดูร่วมสมัยมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะ
ใช่ ใช่หูเข็มขัดจะยาวใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาจะไม่ทำหูยาว
เนี่ยพ่อพูดจำได้ตอนเด็กๆอ่ะเห็นพ่อใส่แต่แบบนี้นะ
นี่ก็จะ
อืม
รูปพ่อเก่าๆก็
ใช่
อืม
เขาเรียกทรงอะไรนะพ่อรองเท้าทรงนี้
มันใช่ทรงสเปนหรือเปล่าไม่รู้
มันก็เป็นนี่แหละคาวบอย western boot อะไรอย่างนี้
เนาะ
อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าพวกลายเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็นั่นแหละพวกสเปนพวกอะไร
อืม สเปนเม็ก
อ๋อ
เม็กซิโก
ลายเม็กซิโกแต่ทรงรองเท้าน่าจะเป็นทรงสเปน
อืม
อืม
อ๋ออืมเพราะว่า
ประเทศสเปนสเปนมันเหมือนกับว่าเป็นรูปรองเท้าบูทอะ
ใช่
ประเทศอ่าประเทศ
อ๋อคือทรงรองเท้าเนี่ยเหมือนทรงไอ้รูปทรงประเทศเขาประมาณนั้น
อืมอืมอืมแต่ลายเนี่ยน่าจะเป็นของพวกเม็กซิโกอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่า
ลายมันเยอะ
เพราะว่าคาวบอยมันก็เกิดจากพวกนี้อยู่แล้วนี่ตั้งแต่
อืมอืม
อืม
สมัยล่าอาณานิคมที่อเมริกาเขาก็
อืม เสียดายมันเล็กไป
เป็นคาวบอยไปเลยใช่
มัน
อืม
จริงคู่เนี้ยสวยพอสีน้ำตาลอ่ะ
อืม
นี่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 
สีน้ำตาล อันนี้ก็สวย
หยิบถึงไหมนี้
อืม
อืมนี่สวย
โอ้มีขอบตรง
อันนี้เดิมๆ
เออ
นี้ด้วย
มาจากโรงงานเลย
อืม เคยใส่ที่เป็นอย่างเงี้ยตอนวัยรุ่น
อืม แล้วก็ถ้าเป็นคาวบอยเขาชอบไปติด spur ไหม spur ข้างหลังที่ว่าเอาไว้กระแทกม้า
อืมอืมอืม แล้วก็สวม
อ๋อ
ที่เป็นเฟืองอ่ะ
อ่าที่มันจะเป็น
อืม
อ่าใช่ใช่
เฟือง
อืม
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
ไม่รู้ว่าเขาก็ติดไหม
อืมจริงๆมัน
<laughs>
<laughs> มันคงมีเหตุผลของมันแหละแต่
จะส เออจริง
อ่า
ว่าเรื่องสายบูทคาวบอย western boot อันนี้จะแบบผมจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ๆอืม อืม ตอนวัยรุ่นอ่ะมันมีอย่างเงี้ยแต่มันสวมลึกสวมสวมลึกกว่านี้สวมมาประมาณ
อืม
อ๋อ
เนี้ย
อาจจะเป็นดีไซน์เขาหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
ดีไซน์ตกแต่งนะแล้วก็มันกันกันกระแทกด้วยหัว
อืมใช่
อืม
ถลอก
พ่อไปได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว
ลองได้ทั้งวัน
<laughs> เออ
นึกถึงตอนวัยรุ่นนี่
อืมเพราะภูดูรูปเก่าๆของพ่อก็คือจะมีแต่ทรงนี้นะตั้งแต่สมัยนู้นแล้วอะ
อืม
เหมือนรองเท้าพวกนี้เขาจะเน้น เน้นลายนะ
เน้นลาย
ใช่ใช่
เน้นลายแบบว่า เหมือนเห็นบางตัวเป็นเหมือนหนังเป็นเป็นเกล็ดจระเข้หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มีมีหนังจระเข้หนังอะไรพวกนั้นแหละแต่พวกนั้นอ่ะถ้าเป็นพวกหนังแบบหนังจระเข้หนังนกกระจอกเทศหนังอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นคาวบอยก็ราคาก็จะสูงกว่า
อืม
ใช่สูงกว่าพวกหนังวัว
อ๋อเหมือนอ่าอย่างไอ้คู่นะครับตรงตรงหัวมันคือ
จริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยมันคือหนัง มันเป็นหนังวัวแต่มันอัดลาย
อ๋อแค่อะไรเฉย
ใช่ใช่ไอ้ที่เป็นหนังจระเข้อะเอาเข้ามาแล้วแต่ว่ามันมันไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ใช่
หนังวัว
ไม่มีตัวอย่างให้ดู
อัดลายจระเข้
ใช่
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็เจอน้อยเหมือนกันนะเพราะว่าคู่นี้เป็นของแบรนด์ Red Wing นะ
อ๋อเออนี่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ Red Wing ก็มีผลิตบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ Red Wing เขาจะเน้นเป็นรองเท้าแบบรองเท้าทำงาน
อืมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของในเพจก็คือจริงๆลงแป๊บเดียวขนาดผมเองเนี่ยเห็นแล้วแต่ไม่ได้ทักมาบอกว่าแบบจะเอาคู่เนี้ยทักมาอีกทีไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ไม่ถึงชั่วโมงอะบางทีเอาครึ่งชั่วโมงก็คือไปแล้ว
ใช่
ถ้าเห็นปุ๊บก็ต้องรีบ
ไปไว
รีบเอาไว้ก่อน
ยากกว่าขาอ่ะยากกว่าขายก็คือหาเนี่ยแหละ
<laughs> ใช่ใช่
หามาขายนี่แหละ <laughs> ยากกว่าขาย ไอ้กล่องพวกเนี้ยอย่างถ้าเป็นแบบพวกรองเท้ารองเท้าแบบว่า เป็นรองเท้าทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยจะเป็นกล่องแบบเล็กๆอ่าแต่ถ้าเป็นพวกกล่องใหญ่ๆนี่จะเป็นพวกแบบ
อ๋อ
safety รองเท้ามันจะทรงมันจะแบบ คู่มันจะใหญ่ๆหน่อย
อ๋อโหแต่พูดถึงว่าเขาเก็บมันเก่งนะเพราะว่า รองเท้าเก่าว่าเก็บยากแล้วเก็บกล่องเนี่ย
อืม
<laughs> กล่องเท้าไนกี้ผมปีเดียวก็คือปลวกกินไปแล้ว
อันนี้
วางทิ้งไปแล้ว
อันนี้กล่องพวกนี้บางทีขายขายรองเท้าให้ลูกค้าไม่เอาก็เก็บเก็บไว้
อ๋อ
ใช่
แล้วคิดว่าถ้ามีคนมาขอซื้อกล่องแยกจะขายไหม
<laughs> ไม่ไม่น่าขาย
<laughs>
<laughs> เพราะกล่องเป็นกล่องปีเก่าหมดเลยพวกเนี้ยถ้ากล่อง Red Wing ปีใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อืม
จะเป็นจะเป็นกล่องแบบนี้แหละ
อ๋อ โหแต่ว่าคือความขลังความต่างก็เราดูออกได้ด้วยตาเลย
ใช่ ใช่
ว่าความต่างมันชัดเจนเลย
ไอ้พวกนี้จะแบบปีเก่า
โห มีหลายทรง อ่าอย่างไอแบบเนี้ยครับที่มันจะมีเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นหนังแฉก
ๆเขาถ้าถ้าบ้านเราเขาก็เรียกหนวดเลยเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่มานี้มาตรงนี้ อันเนี้ยเขาเรียกแบรนด์ White Boot เป็นรองเท้า อ่า smoke jumper
ๆอืม
เอาไว้ดับดับไฟป่า
อ๋
ใช่เหมือนอย่างไฟป่าแคลิฟอร์เนียหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมานะคืออย่าง
อ
อย่างอันเนี้ยคนไทยอ่ะเขาเรียกว่าหนวดทั่วไปนะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รู้ว่าสาเหตุที่เอาไว้ที่เขาเอามาใส่กันอะ
อืม
เอามาใส่เพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืม
ใช่จริงๆเห็นที่ผมอ่านมาเขาบอกว่า อย่างสมมุติว่าเราเข้าไปดับไฟในป่าเนี่ยไปอยู่ในจุดที่อากาศมันร้อนมากๆแล้วแล้วนักดับเพลิงเขาใส่ชุดโดยที่แบบว่า
อืม
ไม่รู้ว่าความร้อนอะตรงนั้นอะมันร้อนขนาดไหน ใช่แต่ว่าเขาจะสังเกตได้ที่หนวดเนี่ยถ้าสมมุติว่าหนวดมันเริ่มหงิกงอหรือเริ่มติดไฟแสดงว่าคนอยู่ไม่ได้ละ
อ๋อ อ๋อ
ณจุดนั้นก็ต้องถอยออก ใช่ใช่อันนี้จะเป็นพวกรองเท้าแบบ
อืม
wildland เป็นรองเท้าดับเพลิงป่าดับไฟป่าอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่
เพราะถามว่าทำถ้าจะทำเพื่อความสวยงามมันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่า
ใช่แต่มันก็สวยงามจริงๆใช่
เขาก็น่าจะต้องมีเหตุผล เหมือนกัน
แต่ที่ผมอ่านมามันประมาณนี้นะ
อืม
ประมาณนี้
เนี่ยพ่อมีสนใจคู่ไหนอีกไหม
อืมได้แล้ว
<laughs> ก็คือลองปุ๊บคู่แรกปุ๊บก็คือโดนเลย
ได้แล้ว
เพราะว่าพ่อน่าจะเล็งมาแล้วแหละว่า
อืม
จะเอาสเปคประมาณไหน
อืม
<laughs> เล็งหัวเหล็กมาเลย จริงๆเท้าคู่กับพ่อก็ห่างกันเบอร์เดียวนะ
เบอร์เดียว
อืม
อืม
พ่อเท้าเล็กกว่าใช่ปะเท้า
รอ
ฮะ
เล็กกว่าภูใช่ปะ
ใช่ใช่พ่อเล็กกว่า
เล็กเล็กกว่า
อืม
สรุปพ่อเอาคู่นี้เลยใช่ไหม
คู่นี้แหละ
โอเค งั้นพ่อเอาคู่เก่าไปใส่ถุงเลย
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวใส่ถุงให้
<laughs> อ่ะ
โอ้ย
โอ้นี่เป็นไง
ลิ้น ใส่จนลิ้นขาด
ไหน
อืม
โอ้โห
เก่าแล้ว
อืม
อืม ใส่ขับมอไซค์พอเผื่อทริปหน้านะพอภูพาพ่อไปแล้ว ไปขาดไม่มีรองเท้าใส่เรียบร้อยเลยนะ
อืม
นี่เขามีถุงของร้านนะ
อืม
ชื่อเพจก็คือตามนี้เลยนะ Work Boot
ใช่ work boot work boot ครับ
ทั้งในเฟซทั้งใน ไอ จีก็คือเอาตามนี้เลย
ไอจี ใช่
Work Boot
ฝากด้วยครับเผื่อใครสนใจ
ของแท้ผู้ติดตามจะต้องเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่
ลองมาดู
<laughs> แต่หมื่นกว่าเนี่ยแหละ
หมื่น หมื่นกว่าๆไม่แน่ใจเหมือนกันยังน้อยอยู่
อืม ใช่แล้วก็ฝากไป <laughs> ดูไปไปบอมไลท์นี่ เป็นไงพ่อพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวคิดก่อนว่าทริปหน้าพาพ่อไปไหนดี เพราะว่าพ่อได้รองเท้าใหม่ละ
อืม
<laughs> สีคล้ายๆกันนะ แต่ว่าของพ่อสวยอะ
อันนี้จะเป็นหนังแบบออกทองทอง
อืม
ใช่
สีมันนวลตา
สีสีสีนี้หาหาเจอน้อยเหมือนกัน
อืม
เจอน้อย
อืม
ส่วนใหญ่สีมันจะเข้มกว่า
ใช่สีมันจะเข้มกว่าอันนี้มันจะเป็นสีออกแทนแทนแบบทองทอง
อืม โอเคสำหรับวันนี้ก็
อืม
เท่เลยรองเท้าใหม่
อืม เท่เลย
อืม
พ่อชอบแล้วใช่ไหมคู่นี้
อืมชอบแล้ว
จบเนาะ
อืม
คือไม่คิดจะดูคู่อื่นต่อเลยใช่ไหม ก็คือเอาคู่นี้เลย
คู่นี้เลย
<laughs> โดนเข้ามาก็คือเห็นวางอยู่ในตู้ก็คือโดนเลย
อืม
โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อืม
ใครสนใจก็ทักมาที่เพจ Work Boot ได้เลยนะครับนี่
เพจ
ใน Facebook
ครับ
ค้นหาคำว่า Work Boot
ใช่
เข้ามาสั่งแล้วก็ของ
ตามนี้เลยอันนี้อันนี้อ่าอันนี้อ่าเฟซบุ๊กอันนี้ไอจี
อ่า ก็จะเป็นชื่อเดียวเลยนะครับ Facebook ไอ
ใช่
จี
ใช่ครับ
จะเป็นชื่อนี้เลยพิมพ์ยาวไปได้เลย
work boot
อืม
ใช่
จะจะลงของเอาไว้ตลอดนะครับ ก็เข้าไปดูได้คู่ไหนที่ยังไม่ปล่อยก็ทักถามพี่ชายผมได้เลย หรือถ้า
สนใจสนใจมาดูได้
ถ้าเกรงใจยังไม่กล้าทักก็ ส่งมาให้ผมก่อนมาถามว่าเอออะไรยังไงก็เดี๋ยว
<laughs> ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรครับลองทักทายกันมาสอบถามก่อนได้
อืม
เผื่อ
โอเค
หาแนวไหนแบบไหนอยู่เผื่อที่ร้านผมมี
ใช่เผื่อเผื่อเผื่อหาให้ได้นะเพราะว่าจริงๆมันก็ยังมีนอกเหนือจากนี้ก็เผื่อหาให้ได้ก็บอกไซส์บอกสเปคที่อยากได้ก็โอเค
ใช่ใช่ ได้ได้ครับ
โอเคไปพ่อบ๊ายบายกล้องหน่อย
อืม
<laughs>